สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะผมอยู่ที่ร้าน Plantation นะฮะที่เดอะพุทธไม่รู้ออกเสียงถูกเปล่านะ คราวนี้มีคำถามมานะจะมาตอบหน้าห้องน้ำเลยตอนนี้นั่งอยู่หน้าห้องน้ำสวัสดีค่ะอาจารย์ หากขายสินค้าต่างประเทศทั้งหมดในเว็บ eBay ส่งออกโดยไปรษณีย์ไทยและบริษัทชิปปิ้ง ไม่ได้ขายของในประเทศไทยเลยและรายได้เพิ่งเกิน หนึ่งจุดแปด ล้าน ได้จดแวตออนไลน์เจ้าหน้าที่สรรพากรมาตรวจเรียบร้อยกำลังจะยื่นภพสามสิบครั้งแรก กำลังจะยื่นสามครั้งสามศูนย์ครั้งแรกเลยนะ ภาษีขายในการยื่นภาษีส่งออกเป็นศูนย์ไหมคะ ภาษีขายในการยื่นภาษีส่งออกเป็นศูนย์ไหมเขากำลังพูดถึงภาษีขายภาษีมูลค่าเพิ่มที่ส่งออกใช่ไหมเป็นศูนย์ไหมนะถามสรรพากรที่มาตรวจสอบก็ไม่แน่ใจกลุ่มคนที่ขายของด้วย กันบอกยื่นแล้วภาษีขายเป็นศูนย์เพราะไม่ได้ขายในไทยขอบคุณอาจารย์ล่วงหน้าสำหรับคำตอบค่ะ เออ ยังไงอาจารย์เจี๊ยบเราจะต้องตอบยังไงดีครับ เขาขายเฉพาะส่งออกอย่างเดียวน่าจะมีของในเมืองไทยแล้วรอส่งออกไปขายต่างประเทศนะนะ
<chuckles> อือฮึ
ขายผ่าน eBay อ่ะโอเคอาจารย์เจี๊ยบแบบนี้เรียกว่าการส่งออกไหม
เรียกว่าการส่งออกค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เราส่งออกสินค้านะคะ ผ่านไปรษณีย์ไทยนั่นเอง
ครับ
นะคะ เพราะฉะ หรือผ่านชิปปิ้งเนาะ
อืม
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการส่งออกค่ะ คือจะต้องทำพิธีการส่งออกอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นเนี่ยภาษีขายของเราก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แต่ต้องจดแวตใช่ไหม
จดแวตค่ะ ก็คือเราจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแบบ ภพสองศูนย์ ของเราอะเนาะ พอจดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องมีหน้าที่ยื่น ภพสามศูนย์ ค่ะ ทุกเดือนเลยตั้งแต่วันที่เราจดแวตนะคะ
ครับอันนี้เขาครั้งแรก
อา ครั้งแรกก็ยื่นครั้งแรกในเดือนที่เราจดแวตนั่นแหละค่ะ
ครับ
นะคะ พอยื่นครั้งแรกเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรายื่นยอดขายของเราเนี่ยปกติเลย อ่ะ ยอดขายเรากี่บาทเราก็กรอกลงไป แต่ภาษีใส่ศูนย์ค่ะ
ภาษีขายเราใส่ศูนย์เลย
ใช่ค่ะศูนย์เปอร์เซ็นต์
เพราะว่าส่งออกแบบศูนย์
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วภาษีซื้อล่ะ
ภาษีซื้อค่ะ หากมีภาษีซื้อที่เกิดจากการซื้อสินค้า วัตถุดิบ หรือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในประเทศไทย มันจะมีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถเอาแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นมาใช้สิทธิ์ในแบบ ภพสามศูนย์ ได้ด้วย
ครับ
นะคะ นั่นหมายความว่าทุกๆเดือนค่ะอาจารย์ เราก็จะมีภาษีซื้อมากกว่าภาษีขาย เพราะว่าภาษีขายเราเป็นศูนย์
อืม ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นธุรกิจที่ส่งออกโดยส่วนใหญ่ค่ะ เลยเลือกที่จะขอคืนภาษีทุกเดือนเลยค่ะ เพราะว่าทุกๆเดือนจะมีแต่ภาษีซื้อค่ะ ภาษีขายไม่มี
ขอ คืนภาษีทุกเดือนเลยนะ
ใช่ค่ะอาจารย์
อืมเพราะมีภาษีซื้ออย่างเดียวภาษีขายก็เป็นศูนย์นะนะ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันหรืออนาคตมันก็จะเป็นแบบนี้ตลอดไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะจะขอคืนภาษี
อืม
แต่ถ้าเกิดวันนี้เราบอกว่า เฮ้ย อนาคตไม่แน่นะ ไม่แน่ว่าจะมาขายในประเทศด้วย เพราะว่าการขายสินค้าในประเทศจะเสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะ อาจจะต้องพิจารณาว่ายังไม่ขอคืนนะคะ เก็บสะสมภาษีซื้อตัวนี้เอาไว้ก่อน รอใช้สิทธิ์ในอนาคต แต่ถ้าเกิดมีความมั่นใจแน่ๆว่าไม่ละ วันนี้ฉันจะขายแบบส่งออกอย่างเดียวนะคะ แนะนำให้ขอคืนภาษีตั้งแต่เดือนที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเลยค่ะ
อื และการที่คุณจะขอคืนภาษีนะฮะขอย้ำว่าคุณจะต้องมั่นใจว่าคุณได้มีการบันทึกบัญชี หรือคำนวณภาษีซื้อภาษีขายได้อย่างถูกต้องด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ใช่หมายความว่าแค่คุณส่งออกอย่างเดียว และจะมีสิทธิ์ขอคืนภาษีได้โดยธรรมชาติ
ค่ะ
เพราะว่าในบางครั้งแม้คุณขอคืนภาษีแต่คุณคำนวณภาษีผิดอ่ะคุณก็มีสิทธิ์จะโดนภาษีย้อนหลังได้ หรือแทนที่จะขอคืนภาษีอาจจะต้องเสียภาษีให้สรรพากรก็ได้
ใช่ค่ะต้องตรวจสอบให้มั่นใจก่อนว่าสิ่งที่เรายื่นภาษีไปนั้นถูกต้องทั้งหมดหรือยัง
อืม